มาดูข่าวสารกันในส่วนของจังหวัดพิจิตรนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำทีมหัวหน้าส่วนราชการเยี่ยมชมตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยส่งตรงถึงมือผู้บริโภคค่ะ นางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเยี่ยมชมสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรที่ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรจังหวัดพิจิตรตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรค่ะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรนะคะ ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรจัดขึ้นเพื่อพัฒนาตลาดเกษตรกรให้เกิดอัตลักษณ์ เกิดสินค้านวัตกรรม เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิต และแหล่งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรหลักของเกษตรกรในพื้นที่ รวมทั้งเพื่อสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับสมาชิกศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรค่ะ
ภายในงานครับมีการประกวดร้านค้าสวยงามการจัดแสดงนิทรรศการเรื่องตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรการจำหน่ายสินค้าจากเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนโอท็อปกลุ่มแปลงใหญ่ เช่น พืชผักพื้นบ้าน พืชผักอินทรีย์ผลไม้ ข้าวสารมาตรฐานอินทรีย์และ จี เอ พี สินค้าเกษตรแปรรูปซึ่งมีจัดอยู่ในงานนี้ครับ